สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตาม ทุกท่าน เก็บดีมาดู บูลโดเซอร์เล็กครับ เจ้าโคมัสสุ D20 PL ใช่ไหม จมเป็นเหมือนกันครับพี่น้อง นี่นะจมเหมือนกัน ต้องเอาตัวแรงสายดูดเรา มาดึงขึ้นครับ จมนี่มิดแท็กเลยต้องใช้ใบดันนะครับ ค้ำไว้ก่อน ต้องช่วยเหลือกันก่อนครับไม่งั้นไม่มีที่เท ไม่ไหวครับหน้าทิ่มเลย เจ้าโคมัสสุ D20 PL มันก็จะย้อนแสงนิดนึงครับพี่น้อง ต้องช่วยเหลือกันก่อนครับ ดู โอ้ สบายสบายครับสำหรับเจ้าตัวแรงสายโดดช่วยโอ้โหลากไปเลยพี่น้อง <laughs> สุดจัดครับ ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย บอกว่าแจ๋วเลยอุ้มบอกว่าแจ๋วเลย
แจ๋วเลยลูกพี่แจ๋วเลย
<laughs> แจ๋วเลย
สุดยอดเขาเรียกนักเลงดินเหนียวนักเลงดินเหนียว
ได้ ใช่ <laughs> บอกได้หลายอารมณ์มากเลยครับวันนี้ <laughs> ครับคลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ลุยงานต่อครับ